ชีวิตก้าวไปไม่ถึงไหน เพราะเราไม่เคยถามตัว ตัวเราเองว่าเราต้องการอะไรในชีวิต ไม่เคยตั้งคำถาม เพราะถ้าเราไม่ตั้ง คำถามเราก็จะไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร อย่างเช่น เราอยากได้อะไร เราอยากมีอะไร เราอยากเป็นอะไร เราอยากทำอะไร แล้ว ตั้งคำถามกับตัวเองว่าชีวิตตอนนี้ ดีขึ้นไหม ชีวิตตอนนี้เราได้อะไรเพิ่มเติมบ้าง ชีวิตตอนนี้เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง เพราะเราไม่เคยตั้งคำถามกับตัว เราเอง แต่ถ้าเรา มาตั้ง คำถามว่าต่อไปนี้ชีวิตฉันจะต้องดีขึ้น ฉันจะต้องเรียนรู้อะไร ฉันต้องทำอย่างไร นะคะ เพราะว่าโลกปัจจุบันนี้เราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัว เราเองทาง Google ทางเว็บไซต์ หรือความรู้ ปัจจุบันนี้หาง่าย และเราแค่ฝึกฝนเรียนรู้ให้เก่ง ให้ชำนาญให้เป็นผู้ เชี่ยวชาญ แล้วเราก็จะเจอ ทางออกชีวิตเราก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะคะ วันนี้แนวคิดข้อคิดดีๆจากพี่แคทจากประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ ดุยดุยค่ะ ดุย สวัสดีค่ะ ดุย